บทที่ยี่สิบสาม สุดท้ายก็เพราะรัก หลังจากแต่งงานมาได้สองเดือน คู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามัน กำลังยืนโอบกอดกันอยู่บนระเบียงห้องนอน ไหมฟ้าอยู่ในชุดนอนสีขาวยาวคลุมข้อเท้า ส่วนนคินก็อยู่ในชุดนอนสีน้ำเงินเข้ม เส้นผมยาวสลวยของไหมฟ้า ปลิวสยายไปตามแรงลมชายกระโปรงก็ปลิวว่อนจนเห็นน่องขาวเรียว วันนี้ลมแรงนะคะพี่คิน พูดพลางใช้นิ้วเหน็บเส้นผมที่ปลิวมาปิดหน้าของตัวเอง ใช่ วันนี้ลมแรง ดาวก็สวยอีกด้วย เอ๋ ดาวที่ไหนกันคะ คืนนี้ใหม่ไม่เห็นจะมีดาวสักดวงบนท้องฟ้า หญิงสาวชะเง้อคอมองหาดวงดาวดวงสวยที่สามีเอ่ยถึงแต่จะมองยังไงก็เห็นเพียงท้องฟ้าสีดำดุจกำมะหยี่ นคินก้มมองหน้าของภรรยาสาวแสนสวย มองเข้าไปในดวงตาคู่สวยอย่างรักใคร่ ดาวในใจพี่ คนนี้ยังไงล่ะ เขามองดาวหนึ่งเดียวในใจ ดวงที่สวยที่สุดในชีวิตของเขา ไหมฟ้าพลิกตัวเข้าหา วางทาบฝ่ามือบนอกด้านซ้ายของเขาขอบคุณค่ะพี่คิน ขอบคุณอะไรกันไหม ทำพี่งงนะนี่ เขาตะกองกอดภรรยาสาวอย่างแสนรัก ขอบคุณที่รักไหม เจ้าของริมฝีปากแย้มสวยแนบใบหน้าลงกับอกของสามี นคินรูปเส้นผมของหญิงสาวเบาๆ ทำไมถึงมีความสุขนักนะ การได้รักและรักตอบจากคนที่รัก มันเป็นอย่างนี้นี่เองพี่โหยหาความรักมาตลอด เคยคิดอยากจะหารักแท้จากผู้หญิงสักคนที่นอกเหนือจากคุณแม่ คนแล้วคนเล่าที่คิดว่าใช่ แต่แล้วมันก็ไม่ใช่ ต้องโหยหาด้วยเหรอคะ ถามเย้าเหมือนเป็นเรื่องขำ ต้องโหยหาสิไหม ถ้าจะหาแค่คนขึ้นเตียง พี่แค่ขยิบตาก็มาแล้ว แต่จะหาคนรู้ใจที่รักกันจริง ก็ต้องไขว่คว้าหากันบ้างใครจะคิดว่าเขาจะมาตกหลุมรักหลานสาวแม่บ้านของตัวเอง คนที่อยู่ใต้จมูก คนที่เดินเฉี่ยวกันไปมาตั้งแต่เด็กอย่างนี้ ไหมไม่เห็นจะต้องไขว่คว้าหาเลย จู่ๆก็ถูกยัดเยียดให้เสียอย่างนั้น บนน้ำเสียงกระเง้ากระงอด นคินฟังแล้วก็นึกขำ นึกไปถึงครั้งแรกที่เจอกันก็ยิ่งขำ ขำอะไรคะ นึกถึงวันแรกที่เราเจอกัน ไหมจำได้ไหม วันแรกเลยเหรอคะ ไหมจำได้ลางๆค่ะ ไหมฟ้าทำท่าครุ่นคิดไปถึงเรื่องราวในอดีต แต่จนแล้วจนรอดก็นึกไม่ค่อยออก คนความจำเป็นเลิศอย่างผู้เป็นสามี จึงเป็นคนบอกเล่าเรื่องราวในวันวานแทน เหตุการณ์เมื่อสิบสองปีที่แล้ว เด็กหญิงในชุดเสื้อกีฬาสีน้ำเงินเข้ม กางเกงวอร์มสีกรมท่าขายาว ผมตัดสั้นแค่ติ่งหู ใบหน้ากระด่างกระดำจากแสงแดดและสายลมในต่างจังหวัด ไหมฟ้านั่งพับเพียบอยู่ข้างผู้เป็นป้า ในวันที่ไพลินพาเจ้าตัวเข้ามาขอคุณแสงระวีอาศัยอยู่ในบ้านทยาไร ไพลินกลัวมีปัญหาเรื่องแม่เลี้ยง พ่อเลี้ยงค่ะคุณแสง เลยขอไหมมาเลี้ยงเอง ไพลินเอ่ยด้วยความเกรงใจ เมื่อผู้เป็นนายพิจดูหลานสาวตัวเองเสียนานสองนาน แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจใดๆออกมา นั่นพ่อแม่เขานะไพลิน จะไม่เป็นการแยกครอบครัวเขาหรือยังไง คุณแสงระวีมองไปถึงปัญหาเรื่องนี้ จะรับเด็กสักคนมาอยู่ไม่ใช่เรื่องยาก แต่หากทำไปแล้วสร้างปัญหา หรือรอยร้าวให้ครอบครัวของไหมฟ้าเพิ่ม ก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำ ไม่แน่นอนค่ะคุณแสง พ่อแม่ของไหมเต็มใจจะยกให้ด้วยซ้ำไป พวกมันไม่มีปัญญาจะเลี้ยงดูหรอกค่ะ อีกอย่างก็ได้ข่าวว่ากำลังท้องกันอยู่ด้วยกันทั้งสองบ้านเลย ไพลินหมายถึงเมียใหม่ของพ่อไหมฟ้า และแม่แท้ๆของเจ้าตัว คิดแล้วก็น่าอนาจใจ ลูกสาวคนเดียวที่อยู่ตรงกลางอย่างไหมฟ้า จึงกลายเป็นหมาหัวเน่า ไม่มีบุพการีฝ่ายไหนต้องการ หนูไหมล่ะลูก เต็มใจจะอยู่ที่นี่ไหมจ๊ะ หนูเต็มใจค่ะคุณแสง พ่อกับแม่ไม่อยากให้หนูอยู่ด้วยเหมือนคุณป้าหรอกค่ะ ไหมฟ้าถูกไพลินสอนให้เรียกคุณป้า เพราะว่าต่อไปจะต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตในบ้านผู้ดีเก่าไปอีกนาน จริงเหรอ คุณแสงระวีถามเหมือนไม่เชื่อ แต่ไหมฟ้ากลับยิ้มแย้ๆ การมีครอบครัวใหม่ของพ่อกับแม่ทำให้เธอเป็นส่วนเกินของพวกเขา ต่างคนก็บ่ายเบี่ยงที่จะเอาไปเลี้ยงดู จริงค่ะ เด็กหญิงตัวดำผอมเกร็งก้มหน้าตอบเศร้าๆ ทำให้คุณแสงระวีนึกเวทนา หันไปมองหน้าของไพลิน คล้ายจะถามเพื่อยืนยันว่าเรื่องจริงหรือเปล่า จริงค่ะคุณแสง พ่อกับแม่ของไหมมันเห่อครอบครัวใหม่ ไม่สนใจลูกสาวคนนี้เลย ไพลินสมทบขึ้น ก็ได้จ้ะ ฉันอนุญาตให้ไพลินพาหนูไหมมาอยู่ที่นี่ได้ แต่ฉันให้อยู่ในฐานะหลานสาวไพลินนะ ไม่ได้อยู่ในฐานะคนใช้บ้านทยาไร ฉันอยากให้หนูไหมมีอนาคตที่ดีเหมือนเด็กคนอื่นทั่วไป ได้เรียนหนังสือสูงเท่าที่ไพลินจะส่งเสียได้ ให้อยู่ในฐานะผู้อาศัย เข้าใจไหมไพลิน ความปรารถนาดีที่มีให้แก่เด็กน้อยผู้หมดหวังในชีวิตของคุณแสงระวี ส่งผลให้ไหมฟ้าถูกไพลินสั่งสอน อบรมให้กตัญญูรู้คุณ อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เข้าใจค่ะคุณแสง ไหมมากราบขอบคุณคุณแสงเร็วเข้า เด็กหญิงรีบคลานเข้าไป กราบเจ้าของบ้านหลังใหญ่อย่างนอบน้อม รอยยิ้มของคุณแสงระวีในวันนั้น ช่างอบอุ่นไม่ต่างจากผู้เป็นป้า เด็กหญิงผู้มีหัวใจด้านชา จากการถูกบุพการีทั้งสองคนหมางเมิน ได้รับรู้ถึงความเมตตากรุณาจากท่านเจ้าของบ้าน ที่หล่อเลี้ยงหัวใจดวงน้อย ให้ชุ่มฉ่ำขึ้นมา ระหว่างที่กำลังนั่งซาบซึ้งในคำพูดของเจ้าของบ้านทยาลัย ใครบางคนก็ก้าวเท้าเข้ามาภายในบ้านอย่างเงียบๆ และเดินตรงไปยังบุคคลทั้งสาม ยายแห้งนี่ใครครับคุณแม่ ชายหนุ่มในวัย ยี่สิบสอง ปีเดินเข้ามานั่งข้างคุณแสงระวี พร้อมกับคำถาม ที่ทำให้ไหมฟ้าต้องมองตาขวางใส่ แม้เธอจะแห้งจริงแต่ก็ไม่ชอบให้ใครมาพูดดูถูกใส่แบบนี้ ทำไมไปว่าน้องแบบนั้นล่ะคิน ผู้เป็นมารดารีบติงบุตรชาย อ้าวก็จริงนี่ครับ ดูสิ ตัวก็ผอมแห้งแรงน้อย ผิวก็ดำปี ผมก็ฟูเป็นรังนก เขาบอกไม่ถูกว่าทำไมถึงนึกอยากแกล้งเด็กคนนี้ พูดไปมือก็ดึงเส้นผมแห้งหยาบของไหมฟ้าไปด้วย คนถูกดึงรีบสะบัดศีรษะจนหลุด จ้องเขาเขม็งอยากจะกระโดดขย้ำใส่ ดูมองผมสิครับคุณแม่ฉีดยาหรือยังก็ไม่รู้ เขายังแกล้งแย่ต่อ ตายตะคินไปว่าน้องอย่างนั้นได้ไง ดูสิ หน้างอใหญ่แล้ว นี่ไหมฟ้าหลานสาวไพลินเขา หนูไหม นี่ตะคินลูกชายฉันเอง คุณแสงระวีตีเผียเข้าที่ต้นแขนบุตรชาย ก่อนจะหันไปแนะนำทั้งคู่ให้รู้จักกัน ไหว้คุณคินสิไหม ไพลินรีบบอก เด็กหญิงทำหน้าหงิกเพราะไม่อยากไหว้ แต่พอถูกสายตากึ่งบังคับของผู้เป็นป้า จึงต้องยกมือพนมไหว้แบบลวกๆ เต็มใจไหว้มาก เขารากเสียงยาวล้อเลียน อีกคนก็เบ้ปากอยากจะด่าเขาใจแทบขาด หน้าตาก็ดี แต่นิสัยนี่ แต่นิสัยนี่ พอๆกับเพื่อนปากมอมในห้องเรียนของเธอเลย ยายแห้ง ยายแห้ง ได้ทีนะคินก็แกล้งเด็กสาวเสียยกใหญ่ ก่อนจะลุกเดินขึ้นไปบนบ้าน ไหมฟ้าแลบลิ้นใส่หลังเข้าไปติดๆ เป็นจังหวะเดียวกับที่เขาหันมาเห็นเข้าพอดี ยายแห้ง เขาตะโกนเสียงดังลั่นบ้าน ด้วยความตกใจไหมฟ้าถึงกับปล่อยโฮ เดือดร้อนไพลินและคุณแสงระวี ต้องปลอบโยนกันเสียยกใหญ่ ตอนนี้ไหมไม่ยักแห้งแบบวันนั้นเลย กอดทีเต็มไม้เต็มมือเชียว รำลึกความหลังกันจบ เขาก็กระชับร่างนุ่มในอ้อมกอดอีกครั้ง แต่ใครก็ไม่รู้นะคะ หาว่าไหมดำก็ดำนมก็เล็ก ไหมฟ้านำคำพูดของเขาในวันแรกที่เขารู้ ว่าเธอจะต้องมาเป็นเมียเก็บ มาย้อนความหลังให้เขาฟัง คนเป็นสามีทำหน้าคิดอยู่นิดหนึ่ง ก่อนจะหัวเราะออกมาดังๆ ก็ตอนนั้นยังไม่ได้กอด ยังไม่ได้จับเลยไม่รู้ ส่วนเรื่องดำน่ะก็พูดไปงั้นแหละ แค่อยากประชด เขาแก้ตัวให้ตัวเองในอดีต ไหมฟ้าได้แต่ส่ายหน้าแบบขำๆ แต่ว่าไปแล้วพี่คินก็นะ ไหมแค่สิบขวบเองตอนนั้นยังมาแกล้งกันได้ ก็มันน่าแกล้งนี่นา ตัวกระเปียกเดียว แต่มองพี่แบบอยากจะโดดกัดคอ ไหมฟ้าจะกลับหัวเราะออกมาเบาๆ วันนั้นคือวันแรกที่พบกัน จากนั้นทุกอย่างก็ดำเนินไปเรื่อยๆ ตามจังหวะของชีวิต ไม่มีช่วงเวลาไหนเลยที่พี่จะคิดกับไหมแบบชายหญิง หรือว่าแนวชู้สาว โชคชะตาก็ช่างเลือกสรรคนให้มาคู่กัน จากคนที่ไม่เคยชายตามองกันมาก่อน แต่ในตอนนี้นคินยิ้มให้คนในอ้อมกอดของตัวเอง ค่ะ ไหมเองก็ไม่เคยคิดแบบนั้นกับพี่คินเหมือนกัน คิดแค่ว่าพี่คินอยู่คนละโลกกับไหม เรื่องนั้นจึงตัดออกไปจากหัวได้เลย ใจของไหมฟ้าคิดมาตลอดว่า เขาคือแผ่นฟ้าที่สูงริบ ส่วนเธอคือผืนดินที่ต่ำเตี้ย ตอนแรกพี่ไม่รู้ว่าทำไมคุณแม่เลือกไหม แต่ตอนนี้พี่รู้แล้วล่ะ คนพูดมองภรรยาด้วยสายตาแห่งความรัก ทำไมคะ ไหมฟ้าก็อยากรู้ว่าเขาคิดเหมือนกับที่เธอคิดไว้หรือเปล่า เพราะว่าไหมเป็นไหม เป็นคนดีซื่อสัตย์ กตัญญูรู้คุณ คุณแม่ท่านเก่ง ท่านรู้ว่าไหมจะไม่มีวันเรียกร้องอะไรภายหลังแน่ เขาบอกในสิ่งที่ไหมฟ้ารู้อยู่ก่อนหน้าแล้ว ก็คงแบบนั้นมั้งคะ แต่ท่านก็คิดผิด คะ ผิดตรงที่ท่านไม่คิดว่าคนดีๆอย่างไหมจะกุมหัวใจของพี่เสียอยู่หมัด ใครจะคิดว่าสิ่งที่พี่ตามหามาโดยตลอด จะอยู่ใกล้แค่ปลายนิ้วนี่เอง ยกฝ่ามือน้อยของไหมฟ้าขึ้น ระหว่างฝ่ามือของตัวเองประกบ สอดปลายนิ้วกระชับเข้าหากัน ตาจ้องตาใจสื่อใจ ไหมฟ้าเขย่งปลายเท้าขึ้น แล้วจูบคางสากของเขาเบาๆ ก่อนจะถูกหอมแก้มอิ่มทั้งสองข้างเป็นการตอบแทน ดาวในดวงใจของเขาอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายภาคหน้า เขาจะไม่มีวันปล่อยมือ จากผู้หญิงคนนี้เป็นอันขาด เธอผู้ครอบครอง และกักขังหัวใจของเขา เอาไว้เพียงผู้เดียว ความรักไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าแสวงหา เพราะเมื่อถึงเวลาคนที่ใช่ จะมาเคาะประตูหัวใจของเราเอง แต่รักนั้นต้องมาจากใจสู่ใจ จึงจะเป็นรักที่ใสพิสุทธิ์ปราศจากละอองราคี เช่นเช่นรักของนคินกับไหมฟ้าทยาลัย จบบริบูรณ์ ด้วยรักและขอขอบคุณจากใจจริง มาชาวี